คือการรักษายอดในการรับโบนัสเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าเป็นการรักษายอดล่วงหน้านะฮะโดยครั้งแรกที่เราสมัครสมมุติเราสมัครเดือนพฤศจิกา แล้วเราเนี่ยมียอดสะสมครบห้าร้อยคะแนน เมื่อไหร่ วันนั้นน่ะจะเป็นวันที่เราเริ่มได้คำนวณโบนัสสมมุติเราสมัครมาแต่ต้นเดือนนะครับแล้วมียอดเกิดขึ้นเนี่ยยอดจะถูกลบทิ้งไปหมดเลย จนกว่าเราจะมียอดส่วนตัวห้าร้อยปั๊บจะเป็นวันแรกที่เราได้เริ่มการคำนวณโบนัส แล้วเมื่อเราเป็นเป็นมิลลิปั๊บเนี่ยนะครับมันแปลว่าเรารักษายอดล่วงหน้าไปในเดือนต่อไปด้วย นะสมมติเราสะสมส่วนตัวครบห้าร้อยเนี่ยในวันที่ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกา ตรงเนี้ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบจะถูกคำนวณโบนัสให้เราจ่ายในวันที่เจ็ดธันวา แต่ผลงานเดือนธันวาทั้งหมดก็ถูกคำนวณด้วยต่อให้เราไม่รักษายอดก็ยังคำนวณให้ก็ถือว่าเป็นการรักษายอดล่วงหน้าแล้วการรักษายอดเอ่อการคำนวณแบบนี้เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยมาสมัครวันที่สามสิบ แล้วพอเขาเขาปิดตำแหน่งแล้ววันที่สามสิบอีกวันหนึ่งเขาต้องรักษายอดอีกแล้ว อย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยถือว่า ให้ประโยชน์กับคนที่มาสมัครปลายเดือนแต่ถ้าสมัครต้นเดือนแปลว่าอะไรครับเราได้สองเดือนเลย ซื้อครั้งเดียวได้โบนัสสองเดือน นะฮะแต่พอเดือนธันวาปั๊บเราต้องรักษายอดสองร้อยห้าสิบแต้มล่วงหน้าเพื่อไปรับมกรา แล้วเราต้องซื้อมกราสองร้อยห้าสิบเพื่อไปรับกุมภา คำถามคือสมมุติเราสมัครพฤศจิกาปั๊บเรารับรายได้พฤศจิกาธันวาแล้วธันวาไม่ยอมซื้อ มกราวันที่หนึ่งเรายังพอเรายังซื้อทัน แต่ถ้าเกิดมกราวันที่หนึ่งยังไม่ซื้อผลงานเราจะถูกลบลบลบไปสมมติเราไปซื้อวันที่สิบห้ามกราแปลว่าหนึ่งถึงสิบห้ามกราเนี่ยเขาลบทิ้งไปเลยนะ แต่ถ้าเรารักษายอดล่วงหน้าไว้มันก็ยังได้ต่อ นะครับ นั่นคือก็คือรักษายอดทุกเดือนอ่ะจะเป็นรักษาล่วงหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้เองนี่คือเอ่อการรักษายอดของบริษัทโซเนาะ ตามนี้ครับ